ก่อนที่เราจะเริ่มพูดถึงรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายในตำนานอย่าง Ford หรือ Fordson รุ่นปี 2026 ต้องบอกเลยว่านี่คือการกลับมาที่สุดยอดของรถแทรกเตอร์คลาสสิกที่เคยสร้างชื่อเสียงไปทั่วโลกในยุค 60S และ 70S ครั้งนี้ Ford กลับมาพร้อมกับการผสมผสานระหว่างความดั้งเดิมและเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว รถแทรกเตอร์รุ่นใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์ของดีไซน์ที่เน้นความแข็งแกร่งและใช้งานได้จริงในทุกสภาพพื้นที่ทั้งในเวอร์ชัน 2WD และ 4WD เพื่อรองรับทุกความต้องการของเกษตรกรไทยและทั่วโลก นี่คือ Ford Fordson 2026 รถแทรกเตอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนรักความคลาสสิกแต่ยังต้องการพลังและประสิทธิภาพแบบยุคใหม่ รูปลักษณ์ภายนอกของ Ford 2026 รุ่นนี้ยังคงกลิ่นอายของความเป็น Fordson ดั้งเดิมไว้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะเส้นสายตัวถังที่มีความโค้งมนแต่ดูบึกบึนตัวถังใช้วัสดุเหล็กกล้าเกรดพิเศษที่ให้ความทนทานสูงพร้อมเคลือบกันสนิมด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด สีฟ้า Ford Blue อันเป็นเอกลักษณ์ยังถูกนำกลับมาใช้ พร้อมโลโก้ Ford แบบตัวหนาอยู่ด้านหน้ากระจังที่ดูแข็งแรงและสง่างาม ไฟหน้าทรงกลมคู่แบบเลดที่ให้ความสว่างชัดในทุกสภาพอากาศ รวมทั้งไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกทั้งคลาสสิกและทันสมัยในเวลาเดียวกัน การตกแต่งโดยรอบเน้นความเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความประณีตไม่ว่าจะเป็นบังโคลนเหล็กทรงเดิมแบบยุคเก่า หรือการใช้สติกเกอร์ลายเส้นคลาสสิกที่ดูเหมือนต้นฉบับ Fordson Major เมื่อพูดถึงเครื่องยนต์ Ford 2026 รุ่นนี้มาพร้อมกับขุมพลังดีเซลรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรจากอังกฤษและอเมริกา เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3.2 ลิตรแบบ 4 สูบแถวเรียงที่ให้กำลังสูงสุด 65 แรงม้าในรุ่น 2WD และสูงถึง 75 แรงม้าในรุ่น 4WD แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 290 นิวตันเมตรที่รอบต่ำทำให้สามารถลากจูงและไถนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ในสภาพพื้นดินที่เหนียวหรือขรุขระ ระบบฉีดน้ำมันแบบ common rail ช่วยให้การเผาไหม้สมบูรณ์ ลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและควันดำ ส่วนระบบระบายความร้อนใช้หม้อน้ำอลูมิเนียมขนาดใหญ่พร้อมพัดลมอัตโนมัติทำให้สามารถทำงานได้ต่อเนื่องยาวนานโดยไม่ร้อนเกินไป ระบบเกียร์เป็นอีกจุดเด่นที่ Ford ภูมิใจนำเสนอรุ่น 2026 มาพร้อมเกียร์ธรรมดาแบบ 8 สปีดเดินหน้าและ 4 สปีดถอยหลังโดยสามารถเลือกแบบเกียร์ซิงโครเมชอที่เข้าเกียร์ได้ลื่นและแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีรุ่นอัตโนมัติ Power Shift ที่ออกแบบมาสำหรับงานหนักโดยเฉพาะ การเปลี่ยนเกียร์ทำได้ง่ายด้วยคันเกียร์แบบสั้นที่อยู่ใกล้มือผู้ขับทำให้ควบคุมได้สะดวกยิ่งขึ้นระบบคลัตช์ไฮดรอลิกแบบใหม่ช่วยลดแรงกดทำให้ผู้ขับขี่สามารถทำงานได้ยาวนานโดยไม่เมื่อยมือ ในส่วนของระบบขับเคลื่อน Ford 2026 มีให้เลือกทั้งรุ่น 2WD และ 4WD รุ่น 2WD เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปในพื้นที่ราบหรือไร่นาทั่วไป ขณะที่รุ่น 4WD ถูกออกแบบมาสำหรับภูมิประเทศที่ยากลำบาก เช่นพื้นที่ภูเขาหรือพื้นที่ที่มีโคลนมากระบบขับเคลื่อน 4 ล้อสามารถเลือกเปิดหรือปิดได้ด้วยสวิตช์ไฟฟ้าเพียงปุ่มเดียว เพิ่มความสะดวกในการใช้งานอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีระบบบล็อกเฟืองท้ายอัตโนมัติที่ช่วยให้แรงส่งไปทั้งสองล้อเท่ากันเมื่อเจอสภาพดินลื่น ทำให้ Ford 2026 สามารถตะลุยได้ในทุกสภาพพื้นที่อย่างมั่นใจ ด้านระบบช่วงล่าง Ford ยังคงเน้นความทนทานและความนุ่มนวลในการขับขี่ รุ่นใหม่นี้ใช้โช้คอัพไฮดรอลิกคู่ที่ปรับแรงดันได้ พร้อมเพลาหลังแบบแข็งแรงพิเศษเพื่อรองรับน้ำหนักได้มากกว่า 2 ตันระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกขนาดใหญ่ที่ตอบสนองได้รวดเร็ว เพิ่มความปลอดภัยเมื่อต้องหยุดในระยะสั้น นอกจากนี้ยังมีระบบเบรกเสริมไฮดรอลิกสำหรับงานลากหนัก เช่นการขนพืชผลหรือพ่วงรถบรรทุก มาถึงภายในห้องโดยสารฟอร์ดได้ยกระดับความสะดวกสบายอย่างชัดเจน เบาะนั่งใช้วัสดุหนังสังเคราะห์แบบกันน้ำ ปรับระดับได้หลายทิศทางมีระบบกันสะเทือนในตัวเพื่อลดแรงสั่นจากพื้นดิน พวงมาลัย power แบบไฮดรอลิกช่วยให้หมุนได้เบาแม้ขณะจอดนิ่ง แผงหน้าปัดดีไซน์ใหม่เป็นแบบดิจิทัลแสดงผลครบทั้งรอบเครื่องยนต์ อุณหภูมิน้ำมันแรงดันไฮดรอลิกและระบบเตือนต่างๆที่ชัดเจนแม้อยู่กลางแดดนอกจากนี้ยังติดตั้งพัดลมระบายอากาศภายในและช่องต่อ USB สำหรับชาร์จมือถือเรียกได้ว่าเป็นรถแทรกเตอร์คลาสสิกที่มาพร้อมความสะดวกในแบบยุคใหม่จริงๆ Ford ยังใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยด้วยการติดตั้งกรอบนิรภัย ROPS Rollover Protection Structure และหลังคากันแดดแบบเหล็กแข็งแรง เพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากการพลิกคว่ำหรือของตกจากด้านบน รุ่นพิเศษยังมีหลังคาแบบใสเพื่อให้มองเห็นขณะยกของขึ้นสูงได้ชัดเจน นอกจากนี้ยังมีระบบเซ็นเซอร์เตือนแรงสั่นสะเทือนที่แจ้งเตือนผู้ขับเมื่อเครื่องยนต์ทำงานเกินกำลัง ด้านระบบไฮดรอลิก Ford 2026 มาพร้อมปั๊มแรงดันสูง 45 ลิตรต่อนาทีที่สามารถยกอุปกรณ์ได้ถึง 1,600 กิโลกรัมทำให้รองรับอุปกรณ์ต่อพ่วงได้หลากหลาย ทั้งไถพรวนหญ้าหรือพ่วงบรรทุกระบบควบคุมแบบ Draft Control ช่วยปรับระดับไถอัตโนมัติตามแรงต้านดิน ทำให้งานไถเรียบและลึกเท่ากันตลอดแนว เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและลดการใช้พลังงานโดยไม่ต้องปรับบ่อย สำหรับเรื่องเสียงและการสั่นฟอร์ดได้พัฒนาเครื่องยนต์ให้ทำงานเงียบลงถึง 15%จากรุ่นเดิมเสียงท่อไอเสียถูกปรับจูนให้เบาแต่มีกลิ่นอายของเครื่องยนต์ดีเซลคลาสสิกที่ยังคงเอกลักษณ์ของฟอร์ดสันดั้งเดิมเสียงเดินเบาฟังแล้วมีเสน่ห์และทรงพลังในเวลาเดียวกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนคลับรถแทรกเตอร์คลาสสิกจะต้องหลงรัก ในด้านเทคโนโลยี Ford 2026 ยังรองรับระบบ Smart Tractor Management ที่สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนมือถือผ่านบลูทูธและ GPS เพื่อดูข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ เช่นการใช้น้ำมันการทำงานของเครื่องยนต์และการแจ้งเตือนบำรุงรักษาเจ้าของสามารถบันทึกข้อมูลการทำงานของแต่ละแปลงได้ และยังมีระบบบันทึกพิกัดการทำงานที่แม่นยำ ทำให้เหมาะสำหรับเกษตรอัจฉริยะในยุคใหม่อย่างแท้จริง สิ่งที่ทำให้ Ford Fordson 2026 มีความพิเศษ คือการคงไว้ซึ่งเสน่ห์ของความคลาสสิกแต่เพิ่มความล้ำสมัยเข้าไปอย่างลงตัว ดีไซน์ที่ยังคงสไตล์ดั้งเดิมแต่เครื่องยนต์ระบบเกียร์และเทคโนโลยีทุกอย่างคือของใหม่ทั้งหมด นี่คือการรื้อฟื้นจิตวิญญาณของฟอร์สันที่เคยเป็นหัวใจของเกษตรกรทั่วโลกให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ราคาจำหน่ายเบื้องต้นของ Ford 2026 รุ่น 2WD อยู่ที่ประมาณ 580,000 บาท ส่วนรุ่น 4WD อยู่ที่ประมาณ 690,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและคุณภาพที่ได้ Ford ยังมีบริการหลังการขายทั่วประเทศ พร้อมอะไหล่แท้และศูนย์บริการมาตรฐานที่ดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิด สำหรับคนที่หลงใหลในความคลาสสิกและต้องการพลังแบบสมัยใหม่ Ford/Fordson 2026 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นการทำงานในไร่การลากของหรือแม้แต่การเก็บสะสมไว้โชว์รถคันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ทุกด้าน เหมาะกับคนที่มีใจรักรถแทรกเตอร์ อย่างแท้จริง ช่อง Ride Passion Ride Passion ของเราขอพาทุกคนไปสัมผัสพลังของตำนานที่กลับมาอีกครั้ง เสียงเครื่องยนต์ที่คุ้นเคยกับรูปลักษณ์ที่สะกดสายตา มันคือการรวมกันระหว่างอดีตและอนาคตบนแผ่นเหล็กสีฟ้าฟอร์ดที่จะอยู่คู่เกษตรกรไทยไปอีกยาวนาน ถ้าคุณคือคนที่รักในเครื่องยนต์ รักในกลิ่นน้ำมันดีเซล และชอบฟังเสียงเครื่องเดินเบาแบบมีจังหวะฟอร์ด 2026 คือรถที่คุณไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง